มาดูว่าเพื่อนมงดูอะไรสัมภาษณ์ใครกันนะคะ ตอนนี้
แบ่งให้ใครใบหนึ่ง แบ่งให้
มันออกเลขอะไรยังไม่รู้เลย ใครรู้บ้างเลขอะไร
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ใครรู้บ้างนะ YouTube ถูกกันเยอะเลยนะครับ
เอาเมื่อกี้แล้วก็ซื้อตื้มอยู่แล้วเมื่อกี้
อะไร83บอก เอามาจากไหน83
น้ำเล่าแล้วโอ้ยยังไม่83
ก็ให้ดูบรรยากาศของพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ ที่เขาก็
จะกายอย่าง
<laughs> ตอนนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าด้วยเรื่องใครถูกหวยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย
ป้าอย่างนี้ข้างนอกอย่างนี้
ถูกเท่าไหร่ครับ
ถูกเลขท้ายสองตัว หวยพี่ตั้มบอก FC วันที่ยกองค์ปู่อ่ะต่อองค์ปู่น่ะพี่ตั้มบอกว่า82แล้วบอก FC ว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงนะหนูก็เลยซื้อ82แล้วก็83
โอ้มีเฮตลอดเลย
สวัสดีค่ะ
ดูอยู่เด้อดูอยู่เชียร์อยู่
จ้า ค่ะ
จ้า
ทำไมไม่เป็น33นะ
สวัสดีค่ะ
หลายคนก็
82เยอะมาก82รู้สึกว่าจะ5ใบ6ใบเนาะ
ยังไงก็รู้ว่าได้แน่
ได้แน่ๆค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ได้แน่ๆเลขท้าย2ตัวน่ะ คอยซื้อ
พี่น้องเอ้ยคอยบอกเจ้าอยู่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงในเด้อเต็มมือนั่นผู้
นะคะ
พี่เราบอกเพิ่นบอกให้ใกล้เฮานี่เนาะ
โอ้ยบอกไก่ขนาดพี่น้องคิวขนาดข้างล่างนะ ได้ถึงแน่คุณ
ใครได้มั่งใครได้มั่ง
บอก82ออกเบอร์3บอก82ออก83บอก82คอยบอกเร็วคันบอกบอกดูมันสิเพื่อน
โอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ว่า ใครถูกหวยใครถูกรางวัลอะไรกันนะคะตอนนี้
รถครับพี่น้องเด้อ
หลบรถหน่อยเด้อหลบรถหน่อย
พ่อค่ายานะ
โอ้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ก็บอกอยู่
ได้อยู่นะ83น่ะ เลี้ยงอีกแล้วเลี้ยงน้ำส้มนี่ค่ะ ดีใจกับลุงจิมด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่เบิ้งบาดนี้
มาแล้วนะคะลุงพล
เอาไม่ได้สัมผัสบ้าง
วันนี้เร็วดีดีมันได้สัมผัสแล้ว
ตอนนี้ลุงพลก็ออกมาแล้วนะคะ กับทีมท่านทนายนะคะ
มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจะ พอดีแบบบ่มีมือซูมให้เบิ่งเด้อสองข้างมือถือกล้องนะคะ
กล้องของป้ามันอาจจะสีไม่ค่อยชัดนะคะ
กี่แสน
โอ้ยถูกเลขได้สองตัวรุ่นรางวัลที่หนึ่งก็ถือสองตัว
ครับ ลงมาแล้ว
เดินมาแล้วค่ะมาแล้ว
ออกมาแถลงนะคะหน้าศาลนะคะนี่
เรามีบุญร่วม
รอค่ะรอ
เราไม่มีบุญร่วมกันไม่ได้นะ
คุณลุง
ผมก็ไม่ถ่ายให้ผมนะ
คุณลุง
ถ่ายอยู่ครับ
ไป เขาไปกันแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ
อ้าวผมลุงกินกดไปหมดแล้ว
ผมบันทึก3ช่องเลย
โอ้ พี่ชัยจะเลี้ยงอะไรจะเลี้ยงอะไร
กำลังเดินออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกัน
รู้ไหม ตอนแรกเอาให้นะ
เจ้ามาบังคับข่อยให้แหงให้ข่อยเสียเงิน
ผมก็ไม่เอานะแรกกันนะ
จับจองกันแล้วนะครับ
เจ้าแม่เผลอแม่คนกำลัง
ไม่รู้จะเข้าตรงไหนนะครับพี่น้อง เต็มไปหมดเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะท่านทนาย ทีมทนายกับทีมลุงพลกำลัง
สี่มามันยังคืออะไร
อยู่เอายกขึ้นนะของคุณลุงนะ แล้วก็ก้มมันลงด้วยอ่ะ คือหมายความว่าเอากล้องลงด้วยไม่ใช่แหงนขึ้นไปบนท้องฟ้าดิ ตอนนี้นะคะท่านทนายกำลัง ทีมทนายกำลังออกมานะคะ สวัสดีนะคะ
อนุญาตมอบดอกไม้
ได้
ขอบคุณครับ
นะคะ FC จ๋า
วันนี้นะฮะ วันนี้ก็ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้านะครับก็จนถึงเว ลานี้ก็ สืบพยานที่เป็นเด็กนะครับ3 ปากวันนี้3 ปากเช้าปากหนึ่ง บ่าย2 ปาก ส่วนพยานเด็กมี3 ปากก็สืบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปพรุ่งนี้ก็นัดอีก9 โมงเช้าถึง 16:30 น.ก็เป็นการสืบพยานผู้ใหญ่ต่อครับ ที่เหลือ นะครับ จนกระทั่งเสร็จ ก็ วันนี้ก็ สืบพยานเรียบร้อยแล้วในส่วนของเด็ก ส่วนพรุ่งนี้ก็ตามเดิมครับเวลาเช้าก็คือมาสืบพยานผู้ใหญ่ ตามที่นัดไว้เลยนะฮะ ส่วนรายละเอียดเรื่องคดีก็ไม่อาจแถลงได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนะครับ
ก้าวล่วงอำนาจของศาลได้
ครับก็ประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้นะ มีอะไรจะถามก็ได้ครับถามได้นะ มีใครจะถามอะไรสงสัยอะไร
มีไหมครับใครที่เตรียมคำถามมาที่จะถาม
จากครับ ก็อย่างนี้นะคือในส่วนของ คดีในศาลนี้ก็ขอสงวนไว้คือ จะไม่เปิดเผยนะรายละเอียดระหว่างที่นะของศาลนั้นเคร่งครัดเลยนะฮะ คดีของศาลนี่พยานเบิกความอะไรยังไงอันนี้เราจะไม่ขอเปิดเผยนะฮะ ให้ท่านพิจารณาในส่วนของคดีเพราะว่าคดีระหว่างพิจารณาของศาลนะครับเราก็ทำหน้าที่เต็มที่นะตั้งแต่9 โมงนะ9 นาฬิกาจนถึง 16:30 น.ทุกวันตามที่มีนัดนะฮะจนกว่าจะสืบพยานเสร็จสิ้นครับ มีคนมีอะไรก็เป็น FC หรือว่า
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับให้กำลังใจ ลุงป้ามาโดยตลอดนะครับ ก็ สำหรับ ยูทูบเบอร์นะครับที่เราอยู่ด้วยกันนะครับเราก็ พยายามนะครับนำ สื่อสารเรื่องราวต่างๆนะครับที่เป็น ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ อย่างการเลื่อนนัดต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเราไม่รู้แน่จริงเราก็ไม่ต้อง ลงโซเชียลนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ ทาง FC นะครับที่ติดตามนะครับจะเข้าใจผิดนะครับว่ามีการเลื่อนอะไรต่างๆก็เป็นไปตามกระบวนการนะครับที่ศาลท่าน นัดสืบพยานแต่ละนัดตามลำดับนะครับ
ก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะคือว่าการที่เราได้ยินข่าวจาก YouTube บางช่องเสนอมาแล้วก็เอาข่าวไปพูดต่อกันไปนะครับ บางครั้งมันไม่อยู่บนข้อเท็จจริงที่เป็นจริงนะอย่างวันนี้นะครับ ก็มีข่าวออกก่อนหน้านี้ว่าวันนี้พยานทุกปากเลื่อนนะวันที่1 2เลื่อนแน่นอนอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็พูดต่อกันไปนะ คือตรงนี้มันก็ไม่ถูกนะฮะเพราะว่าข้อเท็จจริงที่เราไปฟังมาแล้วก็มาลง YouTube ลงต่อกันไปเนี่ยมันคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง ซึ่งศาลท่านก็ ใช้เวลาที่นัดไว้เต็มที่นะฮะโจทก์ก็สืบพยานเต็มที่เห็นไหมวันนี้ทั้งวันเลย นะวันนี้ทั้งวันเลย9 โมงเช้าถึง 16:30 น.พรุ่งนี้ก็จะลักษณะแบบนี้ก็สืบพยานนะ เราเห็นว่าในส่วนทุกฝ่ายนะคือศาลท่านก็ดีท่านอัยการโจทก์ก็ดีและทนายจำเลยก็ดี นะท่านก็เอาพยานมาสืบเต็มที่นะครับ การลงข่าวที่ไม่บนที่เราไปทราบข่าวมาแล้วไปลงข้อเท็จจริงที่มันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนี่มันก็เสียหายนะ
ให้ข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนแปลง
มันเปลี่ยนแปลงไปมันก็เสียหายทุกส่วนนะฮะ